นอกจากจะ Lucky in Game และ Lucky in Love แล้ว การมีผิวสวยใสต่างเป็นสิ่งที่สาวๆ ต่างใฝ่ฝันกันทั้งนั้น แต่นับวันเข้าทำไมปัญหาเรื่องผิวพรรณถึงทวีคูณขึ้นไปทุกที ไม่ได้การละ ต้องหาวิธีกู้ผิวของเราให้กลับมาอ่อนเยาว์ให้ได้ เราคงต้องมารู้จักธรรมชาติของโครงสร้างผิวก่อนสินะ ถึงจะได้เข้าใจวิธีดูแลสุขภาพผิว โครงสร้างของผิวนั้นไม่ต่างอะไรกับโรงงานผิว ซึ่งประกอบไปด้วย ชั้นของผิวหนังกำพร้า คือชั้นของ Security Guards ที่คอยปกป้องผิวจากสารพิษ แบคทีเรีย และการสูญเสียน้ำ โดยมีเซราไมด์ทำหน้าที่ช่วยป้องกันผิว ชั้นหนังแท้เป็นชั้นของฝ่ายผลิตอย่างคอลลาเจน อีลาสติน และกรดไฮยาลูโรนิก โดยคอลลาเจนและอีลาสติน เป็นตัวช่วยเสริมโครงสร้างผิว ซึ่งมีกรดไฮยาลูโรนิก เป็นตัวช่วยดันโครงสร้าง ตรึงเส้นใยผิวไว้ จึงช่วยทำให้ผิวแข็งแรง ยืดหยุ่น และอ่อนเยาว์ โดยสาเหตุที่ทำให้เรามีปัญหาผิวพรรณมักเกิดขึ้นที่ชั้นผิวหนังแท้ เพราะปัจจัยเหล่านี้ เช่น ดื่มน้ำน้อย เซลล์ผิวหนังประกอบไปด้วยน้ำ ถ้าหากขาดน้ำก็จะทำให้ผิวอ่อนแอ โดนแดดบ่อย เพราะแดดมีแสง ยู วี ที่สามารถเข้าไปทำลายคอลลาเจนและอีลาสติน ฝุ่นควันมลพิษ เพราะสารพิษทำให้ผิวเกิดการอักเสบ จนแพ้และเกิดการระคายเคืองง่าย เราไม่อาจหลีกเลี่ยงปัจจัยภายนอกเหล่านี้ได้ แต่เรายังมีผิวสวยได้ด้วย การเติมสารอาหารให้ผิว ทำได้ด้วยการใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีส่วนช่วยเพิ่มคอลลาเจน วิตามินซี และเซราไมด์ และที่ขาดไม่ได้คือนวัตกรรมใหม่ โพรไบโอติกไฮยา เป็นโพรไบโอติกที่จะช่วยสร้างกรดไฮยาลูโรนิกให้กับร่างกาย และดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดไปยังผิวทั่วร่างกาย กรดไฮยาลูโรนิกจะช่วยอุ้มน้ำไว้ และช่วยดันโครงสร้างของคอลลาเจนกับอีลาสตินให้แข็งแรง ผิวก็จะดูอิ่มฟูและชุ่มชื้น เห็นไหมว่าเคล็ดลับผิวสวยไม่ได้ซับซ้อนหรือยากสักนิด ขอแค่รู้จักใส่ใจและหมั่นดูแลผิวอย่างสม่ำเสมอ เชื่อเลยว่าไม่เพียงแต่จะกู้ให้ผิวกลับมาใสเท่านั้น แต่ยังจะกู้ความมั่นใจให้สาวๆได้อีกด้วยนะ